การเปลี่ยนแปลงคืออะไร ถ้าสมมติว่าความคิดของคุณมีผลต่อชะตาชีวิตและอนาคตของคุณ ถ้าคุณเชื่อว่าความคิดสร้างชีวิตของคุณ วันวันหนึ่งคนเรามีความคิดประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ความคิดต่อวัน และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความคิดพวกนั้นเป็นความคิดซ้ำๆ หรือเป็นความคิดที่เหมือนกับวันก่อนๆ ถ้าความคิดของคุณมีส่วนกับอนาคต แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความคิดของคุณคือความคิดเก่าๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ชีวิตหรืออนาคตของคุณก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนัก ความคิดเดิมๆ นำไปสู่ทางเลือกเดิมๆ ทางเลือกเดิมๆ นำไปสู่พฤติกรรมเดิมๆ พฤติกรรมเดิมๆ นำไปสู่ประสบการณ์เดิมๆ ประสบการณ์เดิมๆ นำไปสู่ความรู้สึกเดิมๆ ความรู้สึกเดิมๆ ยิ่งไปตอกย้ำความคิดเดิมๆ สารเคมีทางชีวภาพของคุณก็เหมือนเดิม วงจรประสาททางเคมี ฮอร์โมน และการเคลื่อนไหว การรับรู้ของยีน คือการสะท้อนสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณรู้สึก และสิ่งที่คุณแสดงออก และความรู้สึกที่เรียกว่าตัวตนบุคลิกภาพของคุณ ตัวตนของคุณเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับความจริงในชีวิตของคุณ มีทฤษฎีหนึ่งที่เรียกว่ากฎของเฮป ที่กล่าวว่าเส้นประสาทที่มีปฏิกิริยาคล้ายๆกันจะเกาะกลุ่มกัน ถ้าเป็นเช่นนั้น การที่คุณคิดอะไรเดิมๆ เลือกทางเลือกเดิมๆ แสดงพฤติกรรมเดิมๆ สร้างประสบการณ์แบบเดิมๆ และมีความรู้สึกอารมณ์เดิมๆ มาเป็นเวลาเป็นสิบสิบปี มันก็คงจะไม่แปลกที่เส้นประสาทกลุ่มนั้นจะเกาะกลุ่มกันอย่างเหนียวแน่น จนแทบจะกลายเป็นลายเซ็นของคุณ และเส้นประสาทกลุ่มนั้นอยู่ในสมองมาเป็นเวลานานเป็นปีๆถึงสิบสิบปี มันจะกลายเป็นโปรแกรมที่แกะออกยากมากๆ มันจะกลายเป็นตัวตนของคุณ บุคลิกภาพของคุณ พอผ่านไปนานๆเข้า ความรู้สึกนึกคิด การกระทำที่เกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัว จะยิ่งเป็นทัศนคติ ความเชื่อ มุมมอง จะกลายเป็นโปรแกรมที่ฝังแน่น การทำงานนั้นก็คล้ายกับคอมพิวเตอร์ ถ้าคุณตัดสินใจว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ความคิดที่อยากเปลี่ยนแปลงจะเป็นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของนิสัย ความคิด ความเชื่อ ความรู้สึกเดิมๆที่มีมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และความคิดที่อยากเปลี่ยนแปลงนี้จะไม่สามารถผ่านสู่ก้านสมองมาสู่กายภาพได้ เพราะกายภาพนั้นยังยึดติดอยู่กับโปรแกรมเดิมๆ ถ้าคุณอยากมีชีวิตใหม่ คุณต้องทำผ่านความคิดเท่านั้น ถ้าคุณยังยึดติดกับความคิดเดิมๆและความรู้สึกเดิมๆในอดีต ชีวิตก็จะไม่มีอะไรแตกต่างออกไป ทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา ตอนที่คุณยังไม่ทันคิดอะไร ตอนที่คุณยังหัวโล่งๆ สมองของคุณก็จะเริ่มต้นไปสู่วงจรเดิมๆ ปัญหาในชีวิตที่เกี่ยวกับผู้คนต่างๆ คิดถึงบางสิ่ง บางที่ บางเวลา บางสถานที่ เมื่อคุณเริ่มคิดถึงปัญหา ความไม่สบายใจเหล่านั้น ก็คือคุณกำลังคิดถึงอดีต เพราะมันคือความทรงจำจากอดีต ทุกๆปัญหา อารมณ์ ความรู้สึก เกี่ยวเนื่องกับสิ่งเหตุการณ์ในอดีตทั้งสิ้น ถ้าอารมณ์พวกนั้นกลายมาเป็นความคิดเมื่อไหร่ มันคือการกำหนดอนาคตหรือชะตาชีวิตของคุณ เมื่อใดที่คุณยังคิดวนเวียนถึงแต่อดีต อดีตนั้นจะกลายเป็นอนาคตของคุณ